คุณคัดลูกครึ่งทั้งประเทศไปรวมกันซิมีทั้งหมดกี่คน มีทั้งหมดวันยี่สิบคนเนาะ ลูกครึ่งประมาณสักสิบห้าคนน่าจะได้ คุณคิดว่าถ้าลูกครึ่งเหลือแค่คนเดียวอ่ะเขาควรจะคือใครแล้วเขาอยู่ภาคไหน สมมุติสมมุติ ยากยากมาก มีมี่ประจวบ และมีนางงามหน้าใหม่ ที่อาจจะไม่มีฐานแฟนคลับแต่ว่าแรงๆแบบบุคลิกชัดเจนเยอะนะ ผมเอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่า อะไรนะเอ็นเอียงอะไรเงี้ยเพราะมีคน คอยจับพิรุธว่าจะชอบใครไม่ชอบใครเอาจริงๆตอนนี้เราไม่ได้ตอบหรอกว่าว่าใครจะได้ แกรนด์ไทยแลนด์ของเราเป็นอย่างนี้ เราดูทุกองค์รวมตั้งแต่เริ่มต้นสมัครจังหวัดจนจนเข้ากองแต่ว่าพอเมื่อเข้ากองวันแรก อันนั้นแหละครับคะแนนจะทวีคูณทุกวัน อันนี้เป็นคะแนนผิวเผิน แต่คะแนนผิวเผินก็มีผล ส่วนภาคกลางก็ ก็ต้องสู้กันแบบชัดเจน สู้กันแบบเอาเอาเป็นเอาตายกันไปข้างหนึ่งคือสู้เปิดหน้า ภาคเหนือก็ยืนแน่นต้องยอมรับ